มีที่ดินอยู่ต่างจังหวัดอยากจะพัฒนาโครงการบ้านจัดสรรขายเนี่ยต้องคิดอะไรยังไงบ้างนะครับ วันนี้คุยกับโค้ชเต๊ะนะครับที่ลพบุรีเลย
ครับ
มาดูโครงการของโค้ชเต๊ะว่าไอเดียการออกแบบไอเดียในการขายจนถึงเทรนด์ในการอยู่อาศัยของคนรุ่นใหม่ในต่างจังหวัดจะเป็นอย่างไร
อ่า ครับ
เดี๋ยวดูกันเลยครับ อยากพี่เต๊ะชวนคุยครับถึงเรื่องของแนวคิดทำไมต้องเป็นจังหวัดลพบุรีด้วยทำไมไม่เป็นกรุงเทพมหานครที่คนเยอะๆเลยครับ
ครับผม อ๋อ ก็ต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยพี่เต๊อย่างที่เคยคุยกันนะพี่เต๊ทำโครงการ
อืม
Altitude Mastery มาก่อนใช่ไหมครับผลโยธิน24 แล้วก็ไปทำพูลวิลล่าที่ไอนารานะครับเราก็มีแนวความคิดว่าเฮ้ยเราอยากจะทำบ้านราคาถูกไม่แพง
ครับ อืม ครับ อืม
ให้คนต่างจังหวัดได้อยู่กันบ้างนะครับราคาประมาณสัก2.5
อ่า
ล้าน2.6 ล้าน
ครับ
นะครับในชั้นเดียวเนอะแล้วก็ถ้าบ้าน2ชั้นเนี่ยสัก3.5
อืม
ล้านนะ
อืม
ครับคราวนี้จริงๆแล้วดูทำเลไว้มากมายเลย
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่
อ่า
นะครับอุดรหนองคายภูเก็ตนะครับ
ครับ อืม
แต่คราวนี้จังหวะลงตัวเนี่ยนะครับ
อืม
เราก็มาวิเคราะห์จุดแข็งของตัวเองด้วย
อืม
ว่าเราอะเดินทางไปเชียงใหม่ไม่ไหวอันนี้เราก็ต้องตัดก็ค่อยตัดแล้ว
อืม
พอเราดูแล้วว่าที่ไหนทำได้บ้างใช่ไหมครับแต่คราวนี้มันไม่เหมาะกับตัวเราเอง
อืม
เพราะว่าเราอะเดินทางไปไม่ไหว
อืม
ต้องขึ้นเครื่องบินต้องแล้วก็มีธุรกิจที่กรุงเทพด้วยมีบริษัทไอทีมีรับจำนำขายฝากนะครับคราวนี้ก็เลยเริ่มตัดตัวเลือกที่ไม่ใช่ออกไปเรื่อยๆ
อ่า อืม
ก็จะเหลือจังหวัดที่สามารถเดินทางไปเช้าเย็นกลับได้ สมมติถ้ามีปัญหาเราก็จากกรุงเทพเนี่ยจากบ้านเราเนี่ยไปถึงโครงการทันทีในวันรุ่งขึ้นได้เลย
อ๋อก็คิดว่าอยู่ในมือควบคุมได้เดินทาง support ได้สะดวกแล้วลพบุรีอ่ะมันมีความเล็กความใหญ่หรือว่าเหมาะสมในการทำโครงการจัดสรรยังไงบ้างครับ
หลายๆครั้งที่เราคุยกันเนี่ยก็บอกว่าพี่มาเริ่มที่ลพบุรีเนี่ยตอนโควิดตอนนั้นเนี่ยมีโควิดถูกไหมครับตอนมีโควิดเนี่ยโครงการพูลวิลล่าค่อนข้างลำบากเลย
อ่า ครับ อืม
พอโครงการพูลวิลล่าค่อนข้างลำบากเลยเนี่ยนะครับเราก็เฮ้ยอยากได้อะไรที่มันมีโอนในทุกเดือน
อืม
อย่างพูลวิลล่าหลังละ18 ล้านถูกไหม
อืม
โหกว่าจะโอนได้กว่าจะขายได้
นานหน่อย
3-4 เดือนหลัง
ครับ
เราอยากจะมีโครงการที่แบบว่าโอนในทุกเดือนเดือนละ 2-3 หลัง
อ่า
นะครับก็ดูอยุธยาเริ่มเข้าแก๊ปแล้ว
เอ้ยก็ใหญ่อยู่เอ้ยก็ใหญ่
ปทุมธานี สระบุรีนะครับ
ครับ
แล้วไปมีที่ลพบุรีเข้ามา
อ่า
พอมีที่ลพบุรีเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราดูจาก location ออนไลน์มาก่อน
อืม
ดูจาก Google Map มาก่อนเฮ้ยมันดีเพราะว่าอยู่หลังโรบินสันลพบุรี
อืมเฮ้ย
อยู่หลังบิ๊กซี
เฮ้ยทำอะไรดีเลยอ่ะ
ข้างหน้าปากซอยเป็นโลตัส
เฮ้ย
เอ้ยมันดูโอเค
เออ
แล้วมันก็เป็นชุมชนเก่ามันมีหมู่บ้านเก่าอยู่ติดกันนะครับเรารู้สึกว่าน่าจะพัฒนาได้
เออ อืม
พอน่าจะพัฒนาได้ปุ๊บเนี่ยครับหลายๆคนถามบอกว่าพี่เต้เป็นคนลพบุรีหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
ไม่ใช่เลย
เออ
มาลพบุรีครั้งแรกเนี่ยความตั้งใจคือจะมาซื้อที่เลยนะมาวันแรกเลยนะ
อ่า ไม่เคยมาดูมาก่อนเลย
ไม่เคยมาดูเลยเราดูออนไลน์แล้วเรามั่นใจพอมาดูวันแรกครับก็ใช้เวลาประมาณ1วันเต็ม
อ่า อืม
ดูทุกโครงการที่นี่เลย
อืม
นะครับดูทุกโครงการแล้วก็ list ออนไลน์มาก่อนมีโครงการไหนขายดีบ้างบ้านลักษณะเป็นยังไงนะครับแล้วก็มาดูเสร็จแล้วเฮ้ยเราคิดว่ามันทำได้
อืม อืม ครับ
แล้วก็มาครั้งที่2 3 แล้วก็มา4ครั้งตัดสินใจซื้อเลย
อ่า
4 ครั้งก็4อาทิตย์นะครับ
ก็คือตัวลพบุรีเนี่ยเป็นเมืองที่ก็ไม่ได้ใหญ่มากเหมือนกรุงเทพแต่ก็ไม่ได้เล็กแบบว่าเมืองเล็กๆก็ไม่ใช่แรงขนาดนั้นก็คืออยู่ใกล้กรุงเทพด้วยนะครับแล้วก็มีชุมชนดั้งเดิมมี
4ครั้ง 4อาทิตย์ ไม่ได้ใหญ่มาก ใช่ ครับ
modern trade เช่นโลตัสบิ๊กซีผมเห็นเลยบิ๊กซีมี2เจ้าเลยนะ
ใช่ ครับ
แปลว่ามีความชุมชนหนาแน่นประมาณหนึ่งก็เหมาะกับการทำโครงการขายได้
ใช่แล้ว ใช่แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเรามาดูกำลังซื้อ
อืม
กันบ้างถูกไหมเวลาเราขายบ้านเราก็ต้องดูเอ๊ะใครจะซื้อเราบ้างอันดับแรกเนี่ยลพบุรีเนี่ยเป็นเมืองทหาร
อ๋อเออ
มีทหารอยู่หลายหน่วยถูกไหมมีทหารอยู่หลายหน่วยถูกไหมครับคราวนี้เราก็รู้สึกว่า
ครับ
ทหารเนี่ยมีรายได้ที่เป็นเงินเดือนประจำ
อ่า
พอเวลามีโควิดเนี่ยก็จะไม่กระทบ
อ๋อ
แล้วก็จะมีกลุ่มโรงงาน
อืม
มีโรงงานเล็กๆน้อยๆที่กระจายมาจากอยุธยา
อืม ครับ
นะครับก็ถือว่าดีมีสองกลุ่มลูกค้าแล้วนะครับพอมีทหารแล้วก็มีโรงพยาบาลขนาดใหญ่ของทหารด้วย
อืม
นะครับแล้วก็เป็นกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า
อืม
นะครับแปลว่าก็มีครบนะครับแต่ถามว่ายอดขายดีไหมถ้าเทียบกับจังหวัดอื่นก็ถือว่าพอไปได้เดือนละสัก
อืม อืม
2-3 หลัง
อ่า
เราเรียกว่า sales speed เราก็ต้องมาดูว่าเอ๊ะ sales speed โครงการเนี่ยแต่ละโครงการเขาโอนกันมากน้อยขนาดไหน
ครับ
นะครับโอ้นะครับคราวนี้ก็ดูแล้วเฮ้ยมันเป็นไปได้เราก็เลยตัดสินใจซื้อที่ดินแปลงนี้เพื่อพัฒนา
ต่อไปเนี่ยชวนคุยกันถึงเรื่องธีมกันบ้างครับโอ้ยได้ที่ดินแล้วใช่ไหม
ครับ ได้ที่ดิน
แล้วการออกแบบการจัดจะทำเป็น2ชั้นชั้นเดียวตั้งราคาอะไรยังไงบ้างครับพี่เต๊ะ
ครับ โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับบ้านเดี่ยวชั้นเดียวเนี่ยนะครับพอเรามา
อืม
survey คู่แข่งถูกไหมเราก็จะได้ราคาตลาดแล้วที่เขาขายกัน
ครับ อืม
ปกติเขาจะขายกันประมาณ2.5 ล้านบวกลบ ถ้าหลังใหญ่หรือว่าพื้นที่เยอะเนี่ยก็จะเป็น2.6
อ่า
ล้าน 2.7 ล้าน 3 ล้าน 8ถ้าหลังเล็กหน่อยก็จะลงมาสัก2.4
ครับ
ล้าน 2.3 ล้าน 3 2 ล้าน 2นะครับเราก็คราวนี้เราก็ต้องมาดูก่อนโดยในเฟสแรกที่ทำเนี่ย22
อ่า
หลัง
อืม
22 หลังเนี่ยมันเป็นหลังละประมาณ100 วา
อืม
เราก็ตั้งราคาขาย289นะครับราคาขายเรามาแล้วเราเอาคู่แข่งมาเป็นตัวตั้งถูกไหม
อืม ต้องเปรียบเทียบกันด้วยนะ
ต้องเปรียบเทียบกันก่อนต้องเปรียบเทียบกันก่อนแต่ว่าในวันแรกที่เรามาเนี่ยเรามาขายราคานี้ไม่ได้เราเป็นใครก็ไม่รู้
อ่า อ่า
ถูกไหมเราก็อาจจะไล่ราคาตั้งแต่ประมาณ2.5 ล้านมาก่อนให้เท่าคู่แข่งแต่พื้นที่ดินใหญ่กว่า100 วา
อ่าร้อยกว่าโหใหญ่มาก
สมมติคู่แข่ง50 วา 60 วาถูกไหมครับ
ครับครับครับ
2.5 ล้าน
อืม
เรามาใหม่ใครก็ไม่รู้ถูกไหมมาขายบ้านใหม่ถูกไหมแล้วก็ให้มากกว่าแล้วค่อยๆขยับราคาขึ้นไปนี่เป็นกลยุทธ์
นี่คือทั้งเรื่องราคาทั้งเรื่องการทำเรื่องชั้นสองชั้นเพราะราคามันจะเปลี่ยนหมดเลยชั้นเดียวก็ราคาหนึ่งสองชั้นก็ราคาหนึ่ง
ครับ ใช่ ใช่ ใช่
แล้วธีมเหรอวันนี้เนี่ยผมมาลพบุรีไม่เห็นอย่างนี้เลยนะยุโรปมาเลยนะอันนี้เป็นธีมยังไงแล้วทำไมต้องออกแบบเป็นธีมแบบนี้ครับ
ครับ อันนี้มันเป็นสไตล์อังกฤษสไตล์อังกฤษแบบ modern อังกฤษหรือว่าถ้าเป็นเรียกแบบluxury
อ่า
หน่อยก็เป็น English Craftsman อังกฤษเป็นอังกฤษแบบหล่อๆ
เฮ้ย หล่อเออหล่อจริง
สไตล์อังกฤษก็มีหลายสไตล์ก็ต้องบอกว่าอันนี้มันมาจากช่องว่างทางการตลาด
ๆอืม
พอเรามาดูแล้วเนี่ยครับที่นี่ก็จะมีสไตล์เป็นมินิมอล
อืม
มีนอร์ดิก มี modern
อ่า
มี contemporary นะครับเรารู้สึกว่าเฮ้ยธีมเนี้ยมันใช่
ครับ อา
แล้วก็รู้สึกว่าเป็นตัวเราด้วยนะครับเราก็เลยทำเป็นธีมสไตล์อังกฤษขึ้นมา
ครับ
นะครับแล้วก็แต่จริงๆแล้วฟังก์ชันบ้านเนี่ยนะครับก็คือ เป็นฟังก์ชันพื้นฐานนะครับ3นอน2น้ำ
อืม อืม
นะครับแล้วก็เราก็ตกแต่งบ้านให้เป็นธีมสไตล์อังกฤษ พอมาเป็นธีมสไตล์อังกฤษปุ๊บต้นไม้ก็ต้องอังกฤษหมด
แล้ว เออ เออเนี่ยเห็นต้นสนเลยนะ
ต้องมีต้องส
เออเนี่ย
นฉัตรนะครับสนมังกรนะครับ silver oak นะครับก็เป็นธีม
อาจะแปลก
concept
ๆ
นะครับมาทั้งเซตครับผม
มันต้องไปด้วยกันนะ ก็คือทั้ง landscape ทั้งตัวสวน
ครับ
ทุกอย่างก็ต้องเป็นธีมเดียวกันไม่งั้นมันก็จะแปลกๆนิดหนึ่ง
เป็นธีมเดียวกัน ก็เรียกว่าในภาษาการออกแบบเขาเรียกเส้นสายและภาษาเรื่องราวเดียวกัน
อา อ๋อเนี่ยผมก็คิดว่าถ้าในมุมของคนดูบ้านเนี่ยจะเห็นว่าอย่างเงี้ยจะมีในกรุงเทพจะเห็นบ่อยๆแต่ว่าถ้าต่างจังหวัดจะไม่ค่อยได้เห็นธีมแล้วก็ landscape ประมาณนี้เนาะ
ครับผม ครับ ครับ ครับก็ต้องบอกว่าเราใช้ผู้ออกแบบเนี่ยในระดับประเทศหมดเลยนะครับอย่างโครงการระดับใหญ่เนอะในเมืองนะ
อา ครับๆ
อย่างแสนสิริแลนด์แอนด์เฮาส์หรือ SCS เนี่ยครับ
อืม
เราก็ใช้ทีมงานที่เป็นผู้ออกแบบนะครับในลักษณะเดียวกันนะครับเราถึงได้ลักษณะโครงการเนี่ยคล้ายๆกัน
แล้วพูดถึงแบบการที่ปรับธีมอย่างเงี้ยมันเสี่ยงไหมพี่เพราะว่าคนอาจจะชอบแบบดั้งเดิมหรือเปล่าเป็นบ้านมาตรฐานแต่ว่าทรงอังกฤษเลยเฮ้ยมันแบบดูแปลกๆหรือเปล่าหรือว่าการตอบรับจากตลาดเป็นไงบ้างครับ
ครับ จริงๆแล้วตอนมาเริ่มครั้งแรกเนี่ยนะครับตอนมาเริ่มครั้งแรกก็รู้สึกกังวลเหมือนกัน
อืมๆ ครับ
นะครับว่าเอ๊ะเขาจะตอบรับไหมมันก็ต้องเริ่มเขาเรียกว่า
อืม
trace ตลาดก่อน
อา
คือเราซื้อที่แล้วถูกไหมเรายิง
อา
ad เลย
เอาทรงนี้แหละ
มีลูกค้าสนใจไหม
อา
มีแต่ตีบทำแต่ perspective ก่อน
เออ
มีคนสนใจไหมเอ้ยมีคนตอบรับ มีคนอยากจะจองเลยยังมีแต่ที่เปล่าอยู่เลย
อา
เพราะหุ้ยมันถูกทางแล้วอันนี้เป็นการ confirm อีกทีหนึ่งนะครับเราก็ทำรูป perspective นะครับยิง ad เลยถูกไหมครับแล้วก็หาลูกค้าเลย
อืม อืม อืม
พอมีคนสนใจอยากจะจองอยากจะ walk มาดูแล้วทั้งที่เป็นที่ดินเปล่าเลยนะ
ครับ
ก็แปลว่ามั่นใจแล้วแปลว่ามาถูกทาง
แปลว่าที่จริงพี่เต๊เป็นสายไอทีอยู่แล้วการใช้ Data การยิง
ครับ
Ad เนี่ยเข้าปากเข้ามือ
ใช่ครับ
นะครับต่อไปจะไปดูเรื่องของการออกแบบภายในกันบ้างพูดถึงการจัดสรรอย่างเงี้ยต้องมีส่วนกลางสีเขียวยังไงอะไรยังไงบ้างครับ
ครับผม ครับ อ๋อโดยปกติพื้นที่ส่วนกลางครับก็ตามมาตรฐานกฎหมายกำหนดนะครับคือประมาณ
ครับ
5% ของพื้นที่ขายนะครับข้างหลังแล้วนี่ก็คือส่วนกลาง
อืม อืม
นะครับส่วนกลางนะครับแล้วก็จะมีทั้งมี pavilion นะครับแล้วก็มีเครื่องเล่นเด็กนะครับมีสนามบาสนะครับแล้วก็มีสวนหย่อมนะครับแล้วก็มี
อ๋อ
track นะครับ track ให้จ็อกกิ้งให้เดินเล่นได้นะครับ
อืม
แล้วก็ลงต้นไม้เนี่ยนะครับในระดับของมาตรฐานโครงการใหญ่เลย
โอ้
นะครับ
ก็คือถ้ามาเนี่ยปกติคนซื้อบ้านทำเองก็จะ
ครับ
ไม่มีส่วนกลางหรอกเนาะก็คืออยู่ตามชุมชนหมู่บ้านก็จะแน่นๆนิดหนึ่งแต่ว่าพอมีส่วนกลางปุ๊บมันจะได้ทั้งเรื่องของตัวยามด้วยป้อมยามความปลอดภัย
ครับ ครับ ใช่มีป้อมยาม ครับผม
แล้วก็มีรั้วรอบขอบชิดแล้วก็มีสวนหย่อมของตัวเองก็คือจะมาใช้สอยได้อย่างดีขึ้น
มี ใช่ ใช
ก็เป็นจุดหนึ่งที่แบบว่าโครงการจัดสรรเนี่ยจะดูน่าอยู่แล้วกันนะมากกว่าบ้านที่อยู่ในนอกโครงการถูกไหมครับ
่ ครับ ใช่ แล้วเราก็ยังเพิ่มสวนด้านหน้า เพิ่มเติมมากกว่าข้อกฎหมายกำหนดอีก
เอ้า
อีก 2จุด
แถม
แถมนะครับพอเวลาคนขับรถเข้ามาเนี่ยมันจะดูร่มรื่น
อ๋อมันคือการออกแบบเนาะว่าจริงๆบ้านเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวบ้านมันคือเรื่องของ
ใช่
surrounding หรือพื้นที่โดยรอบ
ใช่ครับ
environment
ครับ
feeling ในการอยู่อาศัยมันต้องร่มรื่นถูกไหมฮะ
ครับ พอเราขับเข้ามาเนี่ยเห็นสวนซ้ายขวาเนี่ยนะครับมันก็จะดูร่มรื่นนะครับแล้วก็มีสวนอยู่ตรงกลางของโครงการอีกทีหนึ่งนะครับตกเย็นๆเนี่ยนะครับก็จะมานั่งพักผ่อนหย่อนใจ
อืม อืม ใช่
ถ้าช่วงเย็นนะจะมีเด็กมาเล่นชิงช้าสไลเดอร์นะครับหรือว่ามีคนมาเล่นบาส
อืม ครับอยากเห็นจังเลย
นะครับ
ต่อไปเดี๋ยวขอดูข้างในบ้านดีกว่า
ครับผม ได้เลย
เป็นตัว2ชั้นตรงนี้เอาอะไรให้ดูครับ2ชั้น
มี2ชั้น นะครับมีบ้าน2ชั้น2ชั้นเนี่ยก็จะมี4ห้องนอน3ห้องน้ำ
เฮ้ยมันใหญ่นะเหมือนกรุงเทพเลย
มันใหญ่ครับ
อ่ะพาไปดูหน่อยครับว่าไอ้บ้าน2ชั้นเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรฮะ
ครับอันนี้เป็นบ้านตัวอย่าง2ชั้นนะก็จะตกแต่งให้เรียบร้อยให้เห็นถึงฟังก์ชันนะครับ นะครับด้านหน้าเนี่ยนะครับก็จะมีระเบียงเล็กๆนิดนึงนะครับเผื่อใครเนี่ยนะอยากจะมีที่นั่งรับลูกค้าที่นั่งรับลมที่นั่งหน้าบ้านนะครับนะครับ
อืม ตรงนี้ใช่ไหมฮะอ่า
ใช่หรือว่ามีของมาส่งจริงๆจะตั้งเป็นตู้ drop off ก็ได้
อ่า
นะครับแล้วก็มีที่ที่ใส่รองเท้าไว้ตรงนี้จอดรถได้2คันหลวมๆเลยนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยถ้า5เมตรมันก็จะจอดได้แล้วแต่มันจะลงลำบากของเราก็เผื่อไว้ประมาณ5เมตร50นะครับ
อืม อ่าก็คือแบบว่าเด็กผู้ใหญ่คนแก่ก็เปิดมั่นใจหน่อยเปิดจะมั่นใจนะบางครั้งแบบเปิดแล้วหนีบๆหน่อยก็จะ
เวลาเปิดประตูอะไรเงี้ยสะดวก นะครับ ใช่แล้วประตูทางเข้าเนี่ยก็ให้ใหญ่กว่าปกตินะให้มันดูรู้สึกว่า
กังวล อ่า เฮ้ยรถ เออ OR นะ
OR นะครับ ส่วนห้องนี้นะครับห้องนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นห้องนอนของผู้สูงอายุได้นะครับแต่ว่าคราวนี้ในการตกแต่งเนี่ยนะครับเราก็จะตกแต่งเป็นสไตล์ของห้องทำงานให้เห็นนะครับเผื่อใครจะมาทำงานที่บ้านเป็นห้องทำงานที่บ้านนะครับได้นะครับเพราะมีลูกค้าท่านหนึ่งก็จะเป็นเอาขั้นล่างเป็นห้องทำงาน
อ่า อืม ก็เหมาะนะมันเป็นออฟฟิศได้
แล้วก็มีสอนพิเศษอะไรพวกนี้เป็นออฟฟิศได้
เพราะว่ามันแขกไปใครมาก็รับแขกได้เลยโดยที่แบบลูกค้ามา partner มามันก็จบตรงนี้เลยไงไม่เต๊ะ
ใช่แล้วก็ชั้นบนไว้พักอาศัยอย่างเดียวก็แบ่ง2ชั้นได้
เออ อืม
นะครับ
ครับโอ้ชัด
นี่ตกแต่งให้ดูเป็นสไตล์ ในตัวอย่างนี้เหมือนเป็นเหมือนสถาปนิกนะครับเป็นเหมือนสถาปนิกผู้ออกแบบนะครับชั้นล่างเอาไว้รับลูกค้าได้
ๆอ่านี่คืออะไรฮะเนี่ย
อันนี้เป็น living room
อ่า
นะครับผมแล้วก็ dining room อยู่ติดกันเลยนะครับ
ก็ใช้ร่วมกันเลย
ใช่นะครับแล้วก็กระจกล้อมเลยนะครับจะได้ดูโปร่งโล่งนะครับ
อ่า อืมแสงช่องแสงเยอะก็คือนั่งเนี่ยก็สว่างแล้วแหละทั้งวันนะครับ
ครับนั่นแหละเราไปดูครัวกันนะครับ ครัวเนี่ยเรามีให้สองจุดนะครับอันนี้เป็นแพนที่เล็กๆนะครับตำแหน่งนี้ก็ลงตู้เย็นได้นะครับแล้วก็ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับและนี่เป็นจริงๆแล้วมีประตูนะครับเป็นกั้นเป็นครัวไทยอีกทีหนึ่ง
อืม อ๋อ
นะครับ
เป็นโซนครัวนะบางคืนก็คือ
ไว้ทำอันนี้ไว้ครัวหนักข้างนอกไว้เป็นแพนทรีอุ่นเฉยๆ
โอ้โหนี่คือละเอียดมากมีสองครัวเลยนะครับ
ครับ แล้วด้านหลังก็จะมีห้องเก็บของอยู่ด้านนอกอีก
อ่า
ไว้ใต้บันไดอันนี้เป็นห้องน้ำชั้นล่าง
ครับ
นะครับก็อาบน้ำได้ด้วยเลย
ส่วนตัวผมค่อนข้างชอบนะเพราะว่ามัน layout มันดีนะก็คือเนี่ยกินข้าวตรงนี้พ่อแม่นั่งเนาะ
ใช่ครับ
ลูกๆดูทีวีนั่งเล่นแล้วก็ใช้พื้นที่ตรงนี้ร่วมกันได้เลยนะครับแล้วห้องนี้ก็เป็นแบบว่าห้องผู้สูงอายุก็ได้อเนกประสงค์ทำงานก็ได้หรือจะทำอะไรมันก็ได้หมดนะมันดูดีมากนะครับ
ครับ พื้นที่มันเชื่อมต่อกันนะครับรู้สึกว่ามัน
อืม กว้างอ่ะ
อบอุ่นถูกไหมครับอาจจะกินข้าวตรงนี้นั่งเล่นตรงนี้นั่งทำงานตรงนี้นะครับก็อยู่ลิงก์กันไปหมดเลย
อืม อ่ะต่อไปเราไปชั้นสองดีกว่าครับไป
เราตามขึ้นไปดูชั้น2กันเลยครับ
ชั้นสองนี่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกห้องนอนเนาะพี่เด้เนาะ
ข้างบนก็จะมี3ห้องนอนครับมี2ห้องน้ำนะครับแล้วก็มีพื้นที่เล็กๆไว้พักผ่อน
อ่า
นะครับ
มีโซนเล็กๆตรงนี้
นะครับเผื่ออยากจะมานั่งคุยโทรศัพท์
เป็นโซน
ส่วนตัวหรือไลฟ์ตรงนี้ก็ได้
ก
นะครับ
็เป็นมุมเหมือนสตูดิโอนะ
ใช่หมุนให้ดูอย่างนี้
ทำแบบว่าเป็น
ลองนั่งให้ดูอย่างเงี้ย
ไลฟ์ TikTok อะไรอย่างเงี้ย
สมมติ อยากจะมานั่งคุยโทรศัพท์ส่วนตัวหรือว่ามานั่งประชุมเล็กๆหลบ
หรือเป็นโซนลูกไงอ่านหนังสือทำกันบ้านตรงเนี้ยจริงก็ได้นะ
ครับ เป็นชั้นพักแบบสงบสงบ
เออปกติเดี๋ยวมันจะขึ้นเลยแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็คือเพิ่มนิดนึงนะได้ใช้สอยเลย
นะครับ นิดหนึ่งแล้วมีแสงสวยๆด้วย
เออได้ใช้สอยดีเลย
พักผ่อนได้นะครับ
นะครับแต่ว่านี่ขนาดชันพักก็ยังทำแบบเป็นฟังก์ชันที่ใช้สอยได้นะ ออกแบบดี
และนี่ก็เป็นมุมเล็กๆนะครับจะเป็นห้องพักตรงนี้ก็ได้ชั้น 2นะครับหรือเป็นห้องเป็นที่นั่งทำงานอีกจุดหนึ่ง
ผมชอบห้องพระ เออ
เล็กๆก็ได้
โซนเด็กผมว่ามันน่ารักมากเลยมันแบบอย่างเงี้ยเหมือนลูกของคนนะอย่างผมลูกสองคนเออเห็นเลยอันนี้โต๊ะทำงานโต๊ะอ่านมันก็บ้านลูกคนโต
หรือนั่งเล่นเปียโน
เออเปียโนก็เหมาะเลยเนี่ยเปียโน
นั่งทำการบ้านเล็กๆอะไรตรงนี้ก็ได้นะครับก็จะกั้นให้ดูแน่นหนากว่านี้นะครับ
ใช่ครับ
หรือบางคนก็จะทำเป็นห้องพระก็ได้
ต่อไปห้องไหนดีครับพี่เดะ
นะครับอันนี้จำลองเป็นห้องนอนเด็กนะครับ
เฮ้ยอันนี้ก็น่ารัก
เรามีเด็กจริงๆอยู่นะครับ ฮัลโหลฮัลโหล
<laughs> เออ
เป็นห้องนอนเด็กนะครับเนี่ยเด็กจริงๆอยู่เลยนะครับชอบเลยนะครับ
ไม่ไปไหนเลยไม่ไปไหนเลยนะฮะ
คราวนี้เรามาดู master บ้าง master สมมติว่าพ่อแม่นอนนี่นะครับลูกนอนนี่นะครับ
master bedroom อ๋อ master bedroom ก็ถือว่าช่องแสงเยอะแล้วก็อยู่หน้าบ้านเลย
ใช่ช่องแสงเยอะ
ตื่นมานี่ feel แบบอลังการ
ใช่ ในบางหลังเนี่ยอยู่หน้าสวนเราจะวางตำแหน่ง
อ๋อ
master plan โครงการไว้ให้2ชั้นเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ดีมองเห็นสวนได้
อ่าก็คือ
นะครับอย่างหลังเนี่ยก็จะเห็นสวนนะครับมีหน้าต่าง3บานด้านหน้านะครับแล้วก็มี
อืม
terrace ข้างๆด้วย
อ่าก็คือรับวิวได้โอ้โหท่านให้กว้างเลยนะพี่นะ
รับวิวด้านข้างได้นะครับแล้วก็ลงเตียงได้ใหญ่ๆนะครับแล้วก็อันนี้เป็นมุมwalk in closet นะครับหรือเราจะกั้นโซนนี้เป็นโซน
อ๋อ
walk in closet ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับเพราะห้องน้ำอยู่ด้านนี้
ครับอ๋ออันนี้ทั้งหมดกี่ตารางเมตรครับหมดทั้งพื้นที่สอย
นะ โอ้อันนี้200ประมาณ210ตารางเมตรนะ
ใหญ่นะ
ใหญ่มากเลยนะครับ
นี่คือใหญ่นะเหมือนแบบในกรุงเทพแบบบ้านใหญ่ๆเลยนะ
ใช่ ใช่หรือว่าเราจะต่อตรงนี้นะครับเป็นห้องอีกห้องหนึ่งก็ได้
อ๋อ
ขยายออกไป
เป็นห้องอีกห้องหนึ่งนี้เลย
นะครับ ใช่ถ้าใครไม่ต้องการ terrace
อ๋อ เออเอาต่อไปอีกห้องนอนหนึ่ง
มีห้องนอนเล็กอีกห้องนอนหนึ่งนะครับ
ได้อันนี้คือตัวของห้องนอนลูกก็ได้ถูกไหมฮะโอ้แต่งสวยนะ
ห้องนอนลูก ใช่ครับนี่ลูกอยู่จริงเลยครับ
อันนี้คือห้องน้ำที่สองอ่ะ
อันนี้มีห้องน้ำที่ 2 นะครับนะครับอันนี้เป็นห้องนอนเล็กด้านหลังนะครับก็มีกระจกอีก2มุมเป็นห้องหัวมุม
อ่า อันนี้ อ๋อ อืม
นะครับเผื่อให้เนี่ยกิมมีลูก2คนใช่ไหมก็คนละห้องพอดีเลย
พอดีเลยก็คือสำหรับครอบครัวที่แบบว่ามีลูกสองเผื่อจะมีลูกหรือว่ามีคนสูงอายุพ่อแม่มาอยู่เนี่ยก็คือครบถ้วนนะอยู่3
ครับ ครับ
generation ได้เลยนะ
ใช่ใช่แล้วบ้านหลังใหญ่อยู่สบาย
ตอนนี้อยู่ในบ้านตัวอย่างชั้นเดียวเจ๊ฟังก์ชันยังไงบ้างตรงนี้
ครับอันนี้ก็คือเป็น3นอน2น้ำนะครับพื้นที่ใช้สอยเนี่ย140ตารางเมตร
สามนอนเลยนะหูถือว่าใช้ที่นอนได้คุ้มนะ
ใช่ ครับ เราก็จะเป็นคอนเซ็ปต์คล้ายๆกันก็คือมี living dining อยู่ติดกันเพื่อให้
อ่า
connecting กันนะครับแล้วด้านนั้นเป็นครัวนะครับแล้วนี่ห้องนอน
อืม
master อยู่ทางด้านหน้าบ้านนะครับจะได้เห็นวิวสวนนะครับแล้วก็ห้องนอน2ห้องนอน3 ห้องน้ำอยู่ติดกัน2ห้องตรงนี้ครับผมเป็นฟังก์ชันพื้นฐาน
อืม ก็คือครอบครัวหนึ่งก็อยู่ได้ถ้ามีลูกอะไรเงี้ยก็สบายเลย
ใช่ครับก็3นอน2น้ำก็ มีพ่อแม่ลูกหรือลูก2คนก็ยังอยู่ได้
จะไหวเนาะเออก็คือเป็นการเริ่มต้นครอบครัวก็ถือว่าไซส์นี้คือเหมาะ
สบายสบาย ครับ
แล้วก็ราคาเนี่ยดีกว่าถูกลง
ถูกลงกว่าต่างกันประมาณล้านหนึ่ง 2ชั้นกับชั้นเดียว
อ่าโอ้ลดได้ล้านหนึ่งเลยนะก็ถือว่าดีนะ
ครับครับก็เนี่ยเราก็แต่งเป็นสไตล์อังกฤษสไตล์อังกฤษแบบ
โอเคเดี๋ยว นั่ง
modern ครับผม
โอเคแล้วสุดท้ายอยากให้พี่เจสรุปหน่อยนะครับว่าแนวคิดการลงทุนการซื้อที่ดินต่างจังหวัดมาพัฒนาโครงการยังมีโอกาสสำหรับคนทั่วไปอยู่บ้างไหมฮะ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เลือกลพบุรีเนี่ยเพราะว่าเราก็มองตัวเองนะว่าเฮ้ยถ้าเราไปอยุธยาเนี่ยโหมันมีทั้งคู่แข่งเจ้าใหญ่ๆนะทั้งแลน
อืมอืม
แสนสุภาลัย
มหาชน
AP มหาชนหุยเราเป็นโคตรเต้เจ้าเล็กๆเนี่ยเราจะสู้กับเขาได้ไหม
อืม
ก็เคยไปดูที่ดินนะครับแต่ก็มีเจ้าที่เขาสู้ได้
อืม
เขาก็มาฟอร์มประมาณนี้เหมือนกัน
อืม
นะครับหรือว่าแต่ว่าจังหวะมันเข้ามาที่ลพบุรี
อืม
นะครับหรือยังไปดูที่สระบุรีจริงๆแล้วเนี่ยในหลายจังหวัดเนี่ยก็ทำได้
อืม อืม
เพียงแต่ว่า หลายๆคนเนี่ยนะครับอาจจะมองตลาดไม่ออก
อ่าก็
บางคนที่เข้ามาปรึกษาเป็นน้องๆนะเห็นทำรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยมาเข้ามาปรึกษา
อืม อืม
อาจจะเริ่มต้นจากก่อสร้าง
อ่า
ไม่เข้าใจการตลาด
ครับ
หรือบางคนการตลาดแต่คุมก่อสร้างไม่ได้
อืม
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันต้อง balance กัน
อ๋อมันก็เลยไอการเริ่มเนี่ยมันยากสุดแล้วสำหรับผมนะการทำบ้านขายเนี่ยเพราะมันใช้ศาสตร์ที่หลายมิติทั้งก่อสร้างทั้งเรื่องการตลาดทั้งเรื่องของการออกแบบอะไรมันค่อนข้างเยอะ
ครับ ใช่การขายด้วยคือบางคนเนี่ยอาจจะชำนาญในโหมดหนึ่งบางคนเป็น
นะฮะ
agent ขึ้นมาทำโครงการ
อืม
ขายได้แต่พอมาทำโครงการปุ๊บเนี่ยมันต้องบริหารทีมก่อสร้าง
อืม
มันก็จะมีวิธีคิดการคุยกับช่างอีกแบบหนึ่ง
อืม
นะครับหรือบางคนทำก่อสร้างต้องมาขายมันก็จะขาดอ่ะมันจะมีสิ่งที่ขาดครับจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องเอาทุกอย่างมา
อืมอืม
balance กัน
ครับ
นะครับจริงๆแล้วมันเป็นการ management อ่ะ management ให้ทุกอย่างลงตัวและพอดีใน timing ที่ใช่
โอ้โห
แล้วก็ management cash flow ด้วย
ครับ
บางทีขายดีเนี่ยแต่ cash flow short
มันก็มีหลายการเงินด้วย
มันมีหลายโมมันมีหลายมุมมันมีหลายมุมถูกไหม
เออ ใช่ใช่
มันมีหลายมุมครับ
งั้นเนี่ยถ้าใครสนใจจะเริ่มสร้างบ้านเอาแบบเล็กๆก่อนนะไม่ได้แบบว่าเฮ้ยคุณสร้างเป็นพันอะไรเงี้ย
อ่า
ขอแบบว่าให้คนบางคนเนี่ยอยากจะเริ่มลองเริ่มต้นจากศูนย์อย่างเงี้ยพี่เต้มีแนวคิดยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ จริงๆแล้วอย่างโครงการแรกที่ผมทำเนี่ยแค่8หลังเองนะ
อ่า
อาริจูดมาสเตอรี่แต่ว่าบ้านมันแพงเท่านั้นเองแต่รูปแบบการบริหารจัดการเนี่ยมันง่ายแต่บ้านมันแค่แพง
อืม อ่า
หลังใหญ่ ถูกไหมแล้วพอมาทำไอนารามัน19หลังก็ค่อยๆขยับ ราคาบ้านก็แพงเหมือนกัน
อืม
พอจำนวนหลังเยอะเนี่ยการบริหารจัดการก็อีกแบบหนึ่ง
อืม
พอมาที่นี่เนี่ยจริงๆแล้วการบริหารจัดการมากกว่านะเพราะยิ่งไปจัดสรรแต่บ้านมันราคามันถูก
อืม อืม
คือก็ผ่านมาแล้วทั้ง3สเกล
อืม
นะครับพอร์ตรวมๆแล้วเนี่ย3โครงการรวมก็เป็นพันเหมือนกันนะ
โอ้
อย่างโครงการนี้ก็ประมาณ100กว่าล้าน
เออ ครับ
โครงการแรกเนี่ย200กว่าโครงการที่2 500อันนี้ก็ 100กว่าครับจริงๆแล้วมันก็มีความแตกต่างกันในแต่ละส่วน
อ่า อืม
นะครับเดี๋ยวเราอาจจะมีอะไรมาแชร์กัน
ได้ได้
อะไรมาเปิดอาจจะเปิดสอนให้คนที่สนใจเนี่ยมาดูว่าเฮ้ยเริ่มต้นตั้งแต่0ถึง100เนี่ยเขาเป็นยังไง
อันนี้คือแนวจับมือทำแบบว่าแนวแบบเริ่มจากศูนย์จริงแบบคนที่ไม่รู้เรื่องเลย
ครับ
ก็เป็นเวิร์กช็อปหรือว่าเป็นแบบมานั่ง
ใช่
detail กันเลยอ่ะ
อาจจะทำทีละ8หลัง
อ่า
ถูกไหมเริ่มต้นเนี่ยผมก็ทำแค่8หลังแต่8หลังผมมันหลังใหญ่จริงๆแล้วง่ายนะเพราะว่ามาถึงปุ๊บแบ่งที่ดินสมมติที่ดินเดิมเนี่ยมันหน้ากว้าง40ถูกไหมลึก 60 ไร่ครึ่ง
อืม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 
ถูกไหมหน้ากว้าง40ง่ายมากเลยหั่นถนนไป8เมตรเหลือ
เออ
32 บ้านเลยลึก16
เออเออ
16 สองฝั่ง
อืม อืมอืม
อันนี้ง่ายที่สุดเลยโหว่ามันจัดสรรนี่มันเรื่องใหญ่นะ
ใช่สำหรับนั้นสำหรับมือใหม่
ครับ
มือใหม่ที่แบบมีความฝันเนาะอยากจะแบบทำบ้านขายแล้วก็อาจจะเป็นคนอยู่ต่างจังหวัดอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
ที่ก็คือพอเห็นที่เห็นทางแหละก็คืออาจจะเก็บที่ดินเข้าบ้างแต่ไม่เคยจะพัฒนาเลยอ่ะเฮ้ยลองมาเรียนคอร์สพี่เต๊ะกันดีกว่า
ใช่ หรือบางคนมีที่ดินอยู่แล้ว
อ่า เออ
มีมาปรึกษาหลายคน
อืม
พูดตรงๆบางคนก็บอกว่าอย่าทำเลย มันจะหนักคือมีที่ดินอยู่แล้วเหมือนเป็นต้นทุนที่ดีนะแต่ตำแหน่งมันไม่ใช่อะมันไม่เหมาะจะทำบ้านเฮ้ยคุณไปแบ่งที่ดินขายดีกว่าไหม
อ่า อืม อืม อืม
หรือคุณไปปล่อยเช่าทำการเกษตรดีกว่าไหมมันไม่ใช่ทำเลที่จะทำบ้านอันนี้เราก็พูดกันตรงๆเรามาซื้อที่ที่มันเหมาะกับการสร้างบ้านอยู่ดีกว่า
อ่า ใช่ ครับอันนี้คือแนวคิดการสร้างบ้านขายจาก 0 ถึง
นะครับ ครับ
100 ล้านโดยโค้ชเต๊ะนะครับถ้าสนใจสัมมนานี้นะครับก็
ครับผม ครับผม
add ไลน์ที่แอดคิมพอพิไลข้างล่างนี่เลยนะฮะแล้วก็จะมีโปรโมชั่นสำหรับผู้ที่แคปหน้าจอนี้บอกว่ามาจาก
ได้เลยครับผม ครับผม
ตัววิดีโอตัวนี้ด้วยนะครับนี่เนี่ยขอบคุณพี่เต๊ะนะที่มาแชร์มุมมองแนวคิดการทำโครงการ
ครับผม ได้เลย
Whiston ลพบุรีนะฮะก็เป็นโครงการที่แบบสวยสไตล์อังกฤษที่ลพบุรีเลยนะครับแล้วก็เดินทางเข้าสู่ชุมชนห้างบิ๊กซีโลตัสอะไรเงี้ยง่ายมากนะครับถ้าใครมาก็แวะเวียนมาชมโครงการโคเต็กได้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม ครับ